สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ True AF6 The Finalist รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 12 นักล่าฝันตัวแทนจากทั่วประเทศนะคะ และวันนี้เรามีหนึ่งสาวคนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือสาวซานินั่นเอง ซานิเนี่ยถือว่าเป็นสาวที่มีบุคลิกโดดเด่นนะคะ จริงๆแล้วลุคเขาเนี่ยตอนแรกดูแล้วเป็นสาวมั่น แต่งตัวแรง แต่งหน้าเข้ม จะโดนอะไรไหม <laughs> แต่ว่าเป็นคนที่เรียกเสียงฮาให้ได้หลาย ๆ ครั้งเลย จริง ๆ แล้วเป็นคนยังไงคะซานิที่ปูมาทั้งหมดนี้
จริงๆแล้วเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรอะไรที่เห็นภายนอกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ชอบ
ค่ะ
แต่ นิสัยจริง ๆ แล้วชอบแบบเล่นตลกชอบสนุก
สิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่ค่อนข้างคอนทราสต์กัน
เนี่ยค่ะยังไม่ได้เล่นน้องแล้วขำแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลย สวัสดีค่ะซานินิภาภรณ์ฐิติธนการนะคะ V6 ค่ะ ตอนเด็กๆเป็นคนซนมาก เป็นคนอยู่ไม่สุข
Seven class making much happiness.
สำหรับฝันนะคะก็ฝันไม่เคยคงที่นะฝันตอนเด็กๆฝันอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์โตขึ้นมาอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะแล้วก็พอมาอยู่มหาวิทยาลัยก็เริ่มมีความคิดว่าอยากเป็นนักร้องม.ปลายเนี่ยเราได้
Thank you.
ไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะประสานเสียงในโรงเรียนนะคะแล้วพอมาอยู่มหาวิทยาลัยก็เหมือนมามีวงกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนที่เลี้ยงเรามาเนี่ยเลี้ยงให้เหมือนกับกึ่งผู้ชายกึ่งผู้หญิงถ้ามีอะไรคือเหมือนคุยกันได้เลี้ยงแบบเป็นเพื่อนกันค่อนข้างจะให้อิสระในการใช้ชีวิตคือเขาให้คิดเอง
สาวห้าวมั่นใจสูงกับ character ที่ชัดเจน การเลี้ยงดูที่ได้รับอิสระสร้างให้เธอกลายเป็นคนที่เติบโตทั้งความคิดและความสามารถ
การที่หนูมาร้องเพลงได้แล้วก็การที่มาทำงานกลางคืนอย่างเงี้ยตอนนั้นอยู่เหมือนอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งทำยังไงอ่ะที่แบบว่าไม่ต้องใช้เงินแม่ไม่ต้องใช้เงินพ่อในการจะเรียนนั่นก็เป็นเหตุให้ก้าวเข้ามาตรงนี้หลังจากนั้นมันถึงจะเป็นพรแสวงมากกว่าหนูถามหนูว่าพรสวรรค์มีไหมหนูไม่รู้เรื่องนี้หนูไม่รู้จริงๆแต่ถามว่าพรแสวงหนูมีไหมหนูมีก็เข้างานประมาณ สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มราวๆเนี้ยค่ะนอนตี 4ตี 5ทุกวัน
ซานิรู้ดีว่าการประกวดเป็นหนทางสู่ความสำเร็จของใครหลายๆคน แต่เธอไม่เคยคาดคิดว่าความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเธอ
คือวันนั้นที่ไปออดิชั่นตอนนั้นคิดแค่ว่าเอ้ยถ้าเนี่ยเราอุตส่าห์เป็นนักร้องอ่ะถ้าเราไม่ไปนี่ไม่เสียชาติเกิดมากเลยนะและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนท้าด้วยรุ่นพี่ชวนมาหลายปีแล้วด้วยชวนว่าลองดูสิแล้วเนี่ยใกล้ๆที่ทำงานวันนั้น ไม่รู้ตื่นขึ้นมาได้ยังไงแบบเฮ้ยต้องไป
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ คิดว่ามีสักคนเข้าใจ
ความคาดหวังไม่เลยไม่เคยคาดเลยตอน 10:30 ก็ไม่ไหวแล้วคือเราทำงานดึกแล้วก็ไม่ได้นอนอะไรเงี้ยคนอาจจะคิดว่าบางทีนี้พูดเรื่อง เฮ้ยเนี่ยเพราะมีคนท้าก็เลยมาแต่ที่จริงในใจส่วนลึกแล้วคือลองพิสูจน์ตัวเองอะอยากพิสูจน์ตัวเองอีกอย่างคืออยากได้คอมเมนต์อย่างน้อยมันก็จะเป็นวิธีที่หนูเอากลับมาปรับปรุงเพื่อที่จะทำงานต่อไป
ดูแล้วรู้สึกว่ามีแนวทางชัดเจนของตัวเอง ตอนนี้กรรมการก็มีมติแล้วนะคะ ว่า เรา เลือกคุณค่ะ เจอกันรอบชิงค่ะ
ไม่เหนื่อย ที่ตื่นเช้ารู้สึกดีกว่าทุกวัน เพราะว่า ใบเนี้ย แค่นี้
โอกาสที่ไม่เคยแม้แต่จะได้มาง่ายๆกลับกลายเป็นความสำเร็จที่ได้รับมาอย่างเต็มภาคภูมินั่นก็เป็นเครื่องหมายการันตีให้เห็นว่าเธอคือผู้ที่เหมาะสม
การที่ซานิมายืนตรงจุดนี้ได้นะคะก็คิดว่ามันเป็น เรื่องของความกตัญญูนะกตัญญูกับพ่อกับแม่คือถ้าเราคิดเรื่องนี้เป็นหลักมันก็จะทำให้เรา มีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตในการที่จะทำงานต่อไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความซื่อสัตย์คือคุณซื่อสัตย์กับตัวเองแค่ไหนซื่อสัตย์กับใจคุณที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไรนี่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ให้ตามฝันตัวเองให้เจอคุณพ่อคุณแม่เขาพูดกับเราคำนึงว่าถ้าไปก็ไปให้มันสุดๆไปเลยในเมื่อมันหยุดไม่ได้แล้วมันก็ต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยเป็นวันที่พ่อกับแม่พาไปร้านสักแล้วก็ไปสัก เลยสักคำว่า Dad and Mom are my hero ค่ะ
Dad and Mom are my hero ข้อความสั้นๆที่ทำให้ทุกย่างก้าวของเธอเดินอย่างมีความหมายสุดยอดนักล่าฝันจะเป็นของซานิหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่สุดยอดในใจของซานิก็คือพ่อและแม่ที่รักยิ่งของเธอนั่นเอง
นอกเหนือจากการที่อยากจะเป็นศิลปินแล้ว ความฝันที่เหนือกว่านั้นคือการที่จะสามารถเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างเต็มที่
ใช่ ใช่จริงๆหนูรู้สึกว่า ป๊าม้านะคะทำงานมาทั้งชีวิตคือเพื่อหนู มันเป็นเหมือนแบบหนูเห็นมาตลอดเขาแบบ อุ้มหนูไปเรียน ปลุก ทั้งนั้นที่ไม่จำเป็นก็ได้คือมันเป็นหน้าที่ของหนูซึ่งหนูจะต้องรู้ตัวเองว่าหนูควรจะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อไปเรียน มันเป็นหน้าที่ของเด็กทุกคนทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง พ่อแม่ก็จะมีหน้าที่ของเขาที่คือต้องทำงานเพื่อจะเลี้ยงดูเราเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราในวัยเราควรจะต้องรับผิดชอบ ป้ามาไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หนูแบบดีมาตลอดหนูรู้สึกว่า ถ้าไม่มีเขาหนูก็ไม่มีวันนี้ ไม่มีจริงๆแบบหนูแค่รู้สึกว่าถ้าวันนี้หนูทำให้เขาสบาย ได้ โดยที่ ไม่ต้องแตะ งานเลยแต่กลายเป็นหนูมาแตะเองคือหนูจะเหนื่อยเท่าไหร่แต่แค่เห็นว่าเขายิ้มรับในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูก็ให้ในสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาภูมิใจอ่ะ หนูพอแล้ว ทุกวันนี้นะคะหนูพอแล้วจริงๆ
สำหรับซานินะคะ V6 ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ เตะตาตั้งแต่แรกเห็นเลยแต่พอมาร้องให้ฟังจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่า เขาก็เข้าใจตัวเองพอสมควรว่าตัวเองควรจะเป็นใครควรจะเป็นอะไรนะคะถ้าพูดถึงสิ่งที่อยากจะเห็นคือตัวตนของน้องเนี่ยความที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นอย่างอื่นบ้าง สมมุติว่าถ้าเป็นหวานจะหวานได้ไหม ถ้าไปร้องลูกกรุงจะร้องได้ไหมถ้าไปร้องลูกทุ่งจะร้องได้ไหมต้องถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ครูปุ้ม อยากเห็นน่ะอยากเห็นว่าถ้าเขาเปลี่ยนไป ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นเนี่ยจะเป็นไปได้สักแค่ไหน
ได้ทำความรู้จักกันไปครบทั้ง 12 คนแล้วแต่ว่า ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะได้รู้จักกับพวกเขาแต่ละคนมี character ยังไงมีจุดเด่นยังไงนะคะคุณจะได้รู้จักพวกเขามากขึ้นแน่นอนในช่วงหน้านะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะรักใครเชียร์ใครเลือกใครให้เป็นหนึ่งในนักล่าฝันในใจคุณค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ ต่อไปที่หมดเลย
ค่ะก็ทั้งแปลกทั้งฮานะคะอยู่รวมอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะถ้าคุณอยากดูความหลากหลายนะคะมันเป็นวาไรตี้ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่บนเวทีคุณรอดูคนนี้นะคะ
ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
หนูเปรียบตัวเองเป็นสีดำสีดำเนี่ยคนมองตอนแรกรู้สึกว่าไม่ชอบแต่เวลา มองเข้ามาจริงๆอ่ะมันมีอะไรที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหานั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากจะค้นหาว่าตัวหนูมีอะไรหนูชอบสีดำเพราะแบบนี้
ซานิ V6
อยากเห็นพ่อแม่ไม่ต้องทำงานแล้วตอนนี้แม้กระทั่งว่ายังไม่แก่นะคะแต่หมายถึงว่าไม่ต้องทำแล้วอ่ะคือไม่ต้องแตะงานแล้วอ่ะนั่งนอนสบายๆอยากจะไปไหนไปทำอะไรไปได้โดยที่ไม่มีงานทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือหนูต้องเลี้ยงเขาได้แล้วตอนนั้นคือนั่นคือฝันที่แบบอยากให้มันเป็น
แล้วซานิ V6 ค่ะ
ค่ะสำหรับซานินะคะก็ ฝากบอกป้าม้าก่อนว่าป้าม้าจะได้เห็น ซานิ24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าทุกทีจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะทำงาน แล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ คนใกล้ชิดแล้วก็ แฟนคลับด้วยว่าขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เราจะกินจะนอนจะหลับเป็นเพื่อนคุณ 24 ชั่วโมง เพราะว่านี่เป็นรายการ Reality 24 ชั่วโมงค่ะ
เอาละค่ะ